คิกโอ
สวัสดีครับเป็นแฟนบอลทุกท่านครับกลับมาใหม่แล้วจังหวะนี้พอใช้
เฮ้ยออกมาที่พรชัยเตียกประโคมว่าไงชายขวาแล้วก็
โก้ให้มาพัชราพาเพลินพัชราพาเพลินจี้เข้ามาแล้วดอนเดโก้
โก้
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 โก้ โก้
โก้
โก้ โก้นะจ๊ะเอาครับเริ่มเล่นมาใหม่ตีบอลมัดชัยฟักแต่ให้ออกมาเก็บมาแล้วก็
โก้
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 จ้าตาตุตุจ้าตาตุจ้าตาตุตุจ้า ไว้ว่าที่นี่มาตาพุทธเว้ย
เอาละครับตัวนี้ว่าไงครับตีบอลกลับมาทางขวาโก้
โก้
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 โก้ He got a two.
He got a shot.
He got a two.
He got a shot. วันนี้ว่าไงครับมาไปกันต่อออกมาแล้วสีหนาถ
King
แล้วก็
Go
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 แหมแล้วตัวนี้เป็นการ checking VAR ครับว่าจังหวะนี้ครับ จะมีการฟาวล์ก่อนที่จะเป็นประตู
ลูกนี้ผู้ตัดสินพิจารณาว่าแฮนด์บอลโดนมือก่อนแล้วส่งผลมีการทำประตูลูกนี้แฮนด์บอล ไม่เป็นประตู
ชัดเจน
ใครครับเดอะแบกครับเจ้าคิงครับเสียนาถสุทธิศักดิ์ที่ยัดเข้าในไหลกลับมาที่ฟานอธิชัยแล้วก็ขวาโก้
โก้เฮ้ย
ยังอยู่แล้ว
ว่าข้างสนามเนี่ยเหมือนจะมีการขอเช็ค
V
เอ
R
นี่ครับเดี๋ยวมา โค้ชเอกเขาเป็นอะไรกับกู
อโมริมก็ฟอร์มดี
ฝากบอสฟุตครับทักส่วนตัว
นะ
ผู้ตัดสินพิจารณาลูกนี้เป็นจุดโทษจากการเตะ
เรียบ
ร้อย
ไอ้เคไม่มาใช่ไหมคิง
เฮ้ยคิงไม่มีท่าอะไรเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ตึงจัดเลย
เฮ้ยเอ้ย โอ้โห แล้วสองคนมึงทำอย่างกับบิน
ขวามากระชากลากกันเลยเข้าซ้าย
แล้วก็
ปัง
go
โก้
เจอดักไว้ได้แล้วก็ตรงนี้ก็สปีดมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ดูดิ เฮ้ยมา
ธเนศ โอ้ของดีจากระยองครับขยับมาที่สักเอ้ยแล้วก็เรียบ
เฮ้ย แล้วก็
นี่แหละครับมา3-1กันจังหวะนี้เป็นไงเอาครับ เหมือนจะมีการเช็ค VAR ว่าเป็น
จังหวะจุดโทษ
จุดโทษหรือไม่ด้วยนะครับ
โอ้โหเอาครับเดี๋ยวมาดูครับพิจารณาในการเช็ค VR ครับว่า
ลูกนี้ฟุตบอลโดนพื้นเช้งคือไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหนแล้วไปโดนมือแต่มือซึ่งเป็นธรรมชาติไม่มีจังหวะ movement จังหวะสองลูกนี้ไม่แฮนด์บอลข้อยก
นี่ครับมาชานี่ครับมาไทยอาร์มี่แล้วก็เดิน1-2มาพัชราพาเพลินน็อตทเน่โก้โก้
Go ยัง
เฮ้ย
ยัง
เฮ้ย
ยังอยู่
ไอพบให้มาที่ธีรพลครับบุญอิ่มไหลมาตายพบแล้วก็
เรียบ
โก้
หนีมาขวาโก้
เฮ้ย
ไม่ผ่านแล้วก็ยังอยู่
เฮ้ย เหมือน
เหมือน
จะขอีเช็ค
จะม VAR
เอ จากที่นั่งสำรองครับผู้เล่นของซ้อไม้ว่าจังหวะนี้
ลูกนี้นะครับผู้รักษาประตูออกมาปัดโดนลูกบอลซึ่งไม่เป็นจุดโทษขอบคุณครับ
ไหลออกมาทิติวุฒิ
ทิติวุฒิซ้าย
ขา ทิติวุฒิ
ซ้าย
โก
โก
ฮิกาดาชู
ฮิกาดาชา
ฮิกาดาชู
ฮิกาดาชา
ฮิกาดาชู
ชาชาชูชูชาชาชูชาชาชูชูชากลับมาด้านธีระพงศ์
เอาครับธีรพงศ์ยัดมาตรงนี้แล้วก็
โก้
จุด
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 จุดจุดจุด
จ้าจุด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 จ้า
เช็คเป็นจุดโทษไม่จุดโทษลูกนี้ผมพิจารณาว่าเป็นจุดโทษจากผู้เล่นฝ่ายรับเตะยกเท้าสูงขึ้นมาเตะโดนผู้เล่นฝ่ายรับ
กับผู้รักษาประตูครับเบียร์อัจพลรู้ธรรม
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อัตพลซ้อมาครับขยับกลับมาใหม่ใช้ด้วยขวาด้วยเฮ้ยแล้วก็หลุดมาขวาโก้เฮ้ย
โก้ เฮ้ย
อัตพลเซฟอีกแล้ว
ติตี้ติตี้ติตี้
คัมโม
แล้ว ตอนเอามาที่ไตรภพไตรภพมาแล้วติตี้ติตี้แล้วก็
แล้วก็
ชัดเจนมาเพิ่มเหรอ
แล้วขวาโก้
เฮ้ยดีครับมาที่โกเกนทัด
โอ้โหเอาครับเข้าเหลี่ยมครับโกเกนก็ตัวนี้ก็ยังไงครับมาล้มลงไป
ไอ้ต้องการแต่ตรงเดียวโยกเข้าขวาแล้วก็
ได้เปรียบครับไปต่อครับย้อนกับประกาศซ้ายจังหวะนี้ว่ายังไงครับโกเกนขยับกลับมาจี้แล้วโก้เฮ้ยอัตพล
รู้
ทำทางด้านของแบงค์คัมโมคัมโมว่ายังไงนี่นะครับสิทธิศักดิ์คัมโมจี้ประกาศขวาเงยหน้ามองเล่นกับเวลาดึงช้าและสั้นๆออกมาที่ด้านกีโก
วุฒิชัยรอดเทียนครับมาที่วัยรุ่นสองขมีนแล้วก็
หมดเวลา
พี่น้องครับพี่น้อง ผมไม่ขออะไรมากขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีม โอ้สุดมันเหลือเกิน
โอ้แล้วรายการดีๆแบบนี้ครับ โอ้จะไม่เกิดขึ้นได้ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ
นี่ครับมาทีมงานเราและนาย บายประธานแม็กโอ้ขอบพระคุณจริงๆครับแล้ววันนี้ครับวาจาใดๆไม่เหมาะสมกับเช้าเย้าแย่ทั้งนักเตะนักกีฬาทั้งแฟนบอลรอบๆสนามนะครับผิดพลาด
ขออภัย
ผิดใจ
ขอโทษด้วย
วันนี้ก็พวกเราทีมงานคนขายเสียงกับผมยองแห่งมะพร้าว
และกับผมครับบังล้อถนนรถ
ทีมงานเชิญปรุงมีเดียต้องลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ